สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้วนะคะ ต่อจากตอนที่แล้ว ยืนยันเรียบร้อย สร้างเฉลียงทางเดินแห่งวิญญาณกับปัจเจกนามเวลกิน ผ่านปริภูมิเวลาแล้ว พอมาซายุคิคิดแบบนั้น คนคนนั้นก็ปรากฏตัวขึ้น ทีแรกนึกว่าเป็นกลุ่มก้อนพลังงานขนาดมหึมาเสียอีก แต่กลับไม่ใช่ นั่นคือร่างของมนุษย์ ร่างของสาวสวยที่ในตอนนั้นรู้สึกคะนึงหา เรือนผมสีฟ้าที่เปล่งประกายเงางาม อาบด้วยคาร์ดิไนออร่า จิตคุกคามสีชาติ บัดนี้ มังกรเพลิงพานเวลกินได้มาปรากฏตัวณที่แห่งนี้แล้ว รัศมีที่ทำให้ทุกสรรพชีวิตศิโรราบสถิตอยู่ในดวงตาคู่นั้น ราวกับกระทั่งกาลเวลายังหยุดนิ่ง ไม่มีใครขยับตัว คอโนสับสนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระทันหัน และมองเวลกินอย่างหวาดระแวง ซาริเอลก็เช่นกัน ตั้งท่ารอคำสั่งจากคอนู นี่คือขีดจำกัดของสิ่งที่เพิ่งมีอัตตาเป็นของตนเองได้ไม่นาน เหล่าทหารของจักรวรรดิที่อยู่ตรงนั้น ต่างก็พากันเข้าใจทันที ว่าคนคนนี้แหละ คือตัวตนอันยิ่งใหญ่ที่คอยปกป้องจักรวรรดิมายาวนาน ได้ข่าวว่าตอนนี้กำลังสู้อยู่กับเวโดล่า แต่ดูเหมือนจะไม่ใช่ เพราะว่าเวลกินกำลังกอดมาซายุคิอยู่ ไม่ว่าใครจะมองก็ล้วนเห็นว่านั่นเป็นการกระทำที่มีต่อคนรัก ตามหามาตลอดเลยนะโรโดล่าคิดถึงมากๆมากๆเลย เวลกินที่พูดแล้วเข้ามากอดทันที มองมาซายุคิด้วยในตาฉ่ำ จากนั้นก็ใช้สองมือประคองใบหน้าอย่างอ่อนโยน แล้วจุมพิตเร่าร้อน มาซายุคิตกใจ เอ๊ะ นุ่มจัง ไม่ใช่สิ หวาน ก็ไม่ใช่อีก ในหัวร้อนฉ่า การตัดสินใจอย่างเยือกเย็นมาลายหายไปในพริบตา สาวสวยผู้น่าสะพรึงกลัวกำลังกอดตนอยู่ แค่นั้นยังไม่เท่าไหร่ ปัญหาคือหลังจากนั้น จะจูบแรกการจับคู่เสื้อเชิ้ตกับกางเกงยีนสบายๆแบบผู้ใหญ่ เข้ากันดีกับความงามของเวลกิน ให้บรรยากาศสาวเท่ เพราะกำลังจูบกับพี่สาวคนสวยแบบนั้นอยู่ ถ้าถามว่าไม่ดีใจเลยก็คงโกหก แต่ก็ยังไม่ลืมประเด็นสำคัญ สาวสวยคนนั้นเรียกมาซายุคิว่าลูโดล่าแย่ละผิดคนสินะ แบบนี้ ป่านนี้แล้วจะมาบอกว่าผิดคนนะครับ มันก็ใช่ที่ จะว่าไปสาวสวยคนนี้ยังจูบอยู่เลย มาซายุคิกำลังเริ่มหายใจไม่ออกแล้ว ใจเย็นไว้ เวลาแบบนี้ต้องใจเย็น มาซายุคิทบทวนสถานการณ์อีกครั้ง สถานที่คือสนามรบศัตรูอยู่ตรงหน้ากำลังจูบกับสาวงามหยาดเยิ้ม แถมเพราะสาวสวยคนนั้นเข้ามาประชิด ย่อมไม่อาจเมินสัมผัสจากเนินอกอิ่มนั้นไปได้ รู้สึกดีเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ แต่ในสถานการณ์แบบนี้ก็เพลิดเพลินไม่ลงทำอะไรของเราอยู่เนี่ย มาซายุคิยิ่งสับสนเข้าไปใหญ่ อย่างหนึ่งที่เข้าใจก็คือพริบตาที่ความแตกว่าผิดคน ชีวิตของมาซายุคิต้องจบสิ้นแน่ ก็เล่นทำต่อหน้ามวลชนขนาดนี้ คงบ่ายเบี่ยงอะไรไม่ได้แล้ว ต่อให้มีดวงของมาซายุคิก็คาดหวังให้สถานการณ์พลิกกลายเป็นดีไม่ออก เป็นสถานการณ์ซึ่งขณะที่ได้ริมรสความโชคดีจนเหมือนขึ้นสวรรค์ ก็มีโชคร้ายรออยู่อย่างไม่อาจเลี่ยง มาซายุคิหยุดคิด ถึงอย่างไรก็เป็นเวลาตาย มาซาบซึ้งที่ได้ลิ้มรสจูบส่งท้ายดีกว่า พอได้ข้อสรุปแบบนี้แล้ว มาซายุคิก็เปลี่ยนท่าที มาซายุคิปล่อยให้ความคิดคลุมเครือ และเอาแต่เคลิบเคลิ้ม ในเมื่อตัดใจแล้วที่เหลือก็แค่เพลินไปกับสถานการณ์ และท่าทีแบบนั้นทำให้คนที่มองอยู่พากันเข้าใจผิดหนักเข้าไปอีก สมเป็นฝ่าบาทคล่องดีจัง ถึงจะเสียมารยาทแต่ฉันก็เห็นด้วยนะได้เห็นทั้งสองท่านแบบนั้นแล้วก็สัมผัสได้ถึงความรักที่ใครก็เข้าไปแทรกไม่ได้กับสายสัมพันธ์ที่ไม่มีวันสั่นคลอนเลยฮึ่มท่านเวลกินคนนั้นอย่างกับสาวน้อยที่กำลังมีความรักเลยฮึ่มอย่างนี้นี่เองมังกรผู้พิทักษ์จักรวรรดิหลงรักฝ่าบาทนี่เอง เท่านี้จักรวรรดิก็มั่นคงแล้วไม่มีใครรู้สึกในแง่ลบกับมาซาโยคิเลยสักคนไม่เพียงเท่านั้นยังไม่นึกสงสัยเรื่องที่มาซาโยคิคือลูโดล่าด้วยมาซาโยคิอยากตะโกนว่าเข้าใจผิดไปใหญ่แล้วแต่ริมฝีปากถูกเวลกินประกบปิดไว้อยู่ที่จริงอย่าว่าแต่แต่งงานเลยผมไม่เคยมีแฟนด้วยซ้ำนะครับมาซาโยคิคร่ำครวญกับความไร้เหตุผลของโลกนี้และคนที่มาช่วยเขาไว้หาใช่ใครอื่นแต่เป็นศัตรูอย่างคอนูอย่ามาล้อเล่นนะเวลกินทำไมกันเจ้าน่าจะอยู่ภายใต้การควบคุมของท่านมิคาเอลไม่ใช่หรือแล้วทำไมถึงเข้ามาขวางข้าสำหรับคอนูแล้วเวลกินเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งที่กำลาบไปเรียบร้อยแล้วการปรากฏตัวราวกับจะขัดขวางกันของเธอทำให้คอนูระเบิดความไม่พอใจและโทสะออกมาตายจริงเสียมารยาทมาขวางพวกข้าแบบนี้จะโง่ก็น่าจะมีขอบเขตบ้างนะเวลกินที่ยอมผ่าจากมาซายุคิในที่สุดจ้องคอนูด้วยความไม่พอใจแม้จะหวาดกลัวสายตานั้นคอนูก็ไม่หยุดหุบปากอย่ามัวแต่เล่นรีบร่วมมือกับข้าซะพาคนที่เจ้ากอดอยู่ไปแล้วข้าทิ้งซะนั่นคือคำต้องห้ามแต่คอนูไม่คิดว่าคำพูดนั้นจะไปแตะเกล็ดย้อนของเวลกินเข้าให้เมื่อกี้บอกให้ฆ่าคนคนนี้ทิ้งงั้นดื้อสรรพเสียงเงียบหายไปจากสมรภูมิมีเพียงคอนูที่ไม่เข้าใจสถานการณ์และตะโกนด้วยอารามโกรธต่ออย่าให้ต้องพูดซ้ำซากนะเวลกินต่อให้เจ้าแข็งแกร่งกว่าแต่ที่นี่ข้ามีอำนาจเหนือกว่าเจ้าแค่ทำตามคำสั่งของข้าผู้นี้ก็พอจนถึงท้ายที่สุดคอนูก็ไม่ได้ตรวจสอบสถานการณ์จึงไม่ได้เฉลียวใจเลยว่าเวลกินต่างไปจากก่อนหน้านี้เจ้าจงตายซะนั่นเป็นการโจมตีที่ไร้ซึ่งปราณีเวลกินที่ถือกำเนิดใหม่แล้วแข็งแกร่งกว่าก่อนหน้านี้อย่างเทียบกันไม่ติดการควบคุมพลังเวทที่ได้รับการขัดเกลาเผาเฉพาะคอนูสลายไปไม่เหลือซากอย่าว่าแต่โต้กลับเลยแค่ตอบสนองยังไม่มีโอกาสคอนูหายไปจากโลกใบนี้แล้วและสิ่งที่น่ากลัวไปกว่านั้นคือการโจมตีนี้ก้าวข้ามกระทั่งปริภูมิเวลานี่แหละคือความสามารถใหม่ที่ได้รับมาของเวลกินคือขั้นสูงสุดของการโจมตีต่อเนื่องผ่านปริภูมิเวลาโดยใช้ข้ามมิติกระทั่งร่างจริงของคอนูที่อยู่ต่างภพก็หายไปโดยไม่ทันได้รับรู้ถึงอันตรายเช่นกันก่อนหน้านี้อุตส่าห์ปล่อยผ่านไปแท้ๆโง่จริงๆเลยนะข้าก็อุตส่าห์ลืมความแค้นที่มีต่อเฟลเดเวไปแล้วแต่สงสัยจะปล่อยไว้ไม่ได้จริงๆเวลกินสบถออกมาแล้วคราวนี้ก็หันไปหาซาริเอลเอ๊ะคนคนนี้ที่จริงชื่อคุโรโนอามาช่วยผมไม่ต้องห่วงไม่ทำอะไรหรอกเพราะไม่จำเป็นต้องทำนะถึงดูเหมือนว่า ultimate skill ซาริเอลจะมีอัตราขึ้นมาเพราะถูกมิคาเอลควบคุมแต่เด็กคนนั้นกำลังขัดขืนด้วยเจตจำนงของตัวเองอยู่การที่หยุดเคลื่อนไหวนั่นแหละคือหลักฐานถ้ายังกังวลอยู่ไว้ค่อยไปให้ริมุรุดูทีหลังก็ได้ถ้าทำแบบนั้นน่าจะช่วยจัดการให้ได้อย่างเหมาะสมแต่ก็ไม่น่าจำเป็นหรอกเวลกินว่าแล้วก็ละสายตาจากซาริเอลคุโรโนอาเห็นเวลกินไม่ระแวดระวังอะไรในที่สุดมาซายุคิก็ค่อยโล่งใจ การต่อสู้ณที่แห่งนั้นจึงจบลงด้วยประการฉะนี้ ในขณะที่มีหลายคนโล่งใจเช่นเดียวกับมาซาโยคิก็มีคนที่เคลื่อนไหวติดขัดเพราะความเกร็งนั่นคือเหล่าคนที่รู้ตัวจริงของเวลกินและคนที่เคลื่อนไหวโดยเตรียมใจได้แล้วก็คือเบอร์นี่ที่ยืนอยู่ข้างมาซาโยคิเป็นเพราะอยู่ใกล้เวลกินที่สุดด้วยจึงพุ่งตัวออกไปแล้วคุกเข่าลงจากนั้นก็เอ่ยปากอย่างนอบน้อมท่านจอมพลผมคือ Double O Number ลำดับ1หลักลำดับที่7เบอร์นี่ครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบท่านจอมพลคำทักทายน่ะช่างเถอะว่าไงอยากจะพูดอะไรล่ะครับผมละทิ้งคำสั่งจากหัวหน้ากองทิ้งภารกิจสังหารเด็กหนุ่มชื่อมาซายุคิคนนี้ตระหนักดีว่าโทษครั้งนี้สมควรตายแต่ก่อนจะรับโทษมีเรื่องที่อยากจะขอท่านจอมพลครับที่แห่งนั้นตกอยู่ในความเงียบอีกครั้งเหล่าทหารได้ยินคำพูดของเบอร์นี่จึงพากันรู้ตัวว่าเวลกินคือจอมพลซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของทัพจักรวรรดิมีไม่น้อยที่สับสนแต่กลับมีคนที่ยอมรับความจริงได้มากกว่าพอเริ่มเข้าใจแล้วพวกเขาเองก็ชักจะเข้าใจสถานการณ์พวกคนที่เป็นผู้แพ้ย่อมถือเป็นคนที่ต้องได้รับโทษในสายตาของเวลกินขัดขืนไปก็เปล่าประโยชน์กระทั่งเขาวงกตแห่งนี้เมื่ออยู่ต่อหน้าผู้มีพลังทำลายล้างอันเด็ดขาดก็คงยันอยู่ได้ไม่นานพวกเขาพากันตั้งแถวโดยอัตโนมัติและตั้งท่าพร้อมรอรับโทษบทสนทนาดำเนินต่อไปท่ามกลางบรรยากาศแบบนั้นอะไร ใจภักดีที่พวกเรามีต่อจักรวรรดินั้นยังคงไม่เปลี่ยนแปลงครับไม่ว่าองค์จักรพรรดิจะทรงมีเจตนาเช่นไรก็เตรียมใจพร้อมที่จะทำตามพระบัญชาครับดังนั้นได้โปรดอนุญาตให้เหล่าทหารได้กับจักรวรรดิด้วยส่วนระดับผู้บัญชาการรวมถึงตัวผมถึงต้องรับผิดชอบแทนก็ไม่ขัดข้องเลยครับแต่ว่าไม่ต้องแล้วเพราะถูกขัดขึ้นมาก่อนเบอร์นี่จึงสิ้นหวังชะตากรรมของพวกตนคงเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วเบอร์นี่นึกอยากร้องไห้กับความไร้กำลังของตนเองเห็นเบอร์นี่เป็นแบบนั้นแล้วเวลกินก็หัวเราะตายจริงตายจริงดูเหมือนจะเข้าใจผิดนะสำหรับพวกโง่อย่างพวกเจ้าต้องถือว่าพยายามมากแล้วข้าเองก็ต้องขอบคุณนะขอชื่นชมที่ช่วยปกป้องลูโดล่าผู้เป็นที่รักไว้จนได้ก็แล้วกันทหารทุกคนพร้อมใจกันคุกเข่าก้มศีรษะลงกับที่ถ้าเช่นนั้นเดิมทีข้าก็ไม่คิดทำอะไรกับพวกเจ้าอยู่แล้วสำหรับข้าสิ่งสำคัญก็มีแค่ลูโดล่าในเมื่อลูโดล่าให้ความสำคัญกับพวกเจ้าข้าก็จะปกป้องพวกเจ้าด้วยทั้งเมื่อก่อนตอนนี้และหลังจากนี้ไปก็เหมือนกันคำพูดของเวลกินเป็นดั่งพรจากฟ้าเสียงเฮดังลั่นขึ้นมามีบางคนร้องไห้ด้วยความปลาบปลื้มด้วยซ้ำคาริกิริโอหรือมินิตก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นเชื่อคำพูดของเวลกินจากใจและดูจะประทับใจกันมากสุดท้ายก็เริ่มตะโกนว่าจักรวรรดิจงเจริญองค์จักรพรรดิจงเจริญเสียงดังมาซาโยคิได้แต่คิดว่าพูดอะไรกันเนี่ยคนพวกนี้เท่าที่ฟังมาตั้งแต่เมื่อกี้เหมือนจะเข้าใจผิดว่าเราเป็นจักรพรรดิลูโดล่ากันจริงๆสินะแล้วนี่พวกเบอร์นี่ก็ช่วยกันทักหน่อยสิขืนความแตกขึ้นมาคนที่จะแย่คือฉันนะจูบไปแล้วด้วยมีหวังโดนฆ่าแน่ ชื่อของมาซายุคิไม่ใช่ลูโดล่าสักหน่อยแต่กลับไม่มีใครถามออกมาเลยลองเป็นแบบนี้ก็อดคิดไม่ได้ว่าตัวเองเพี้ยนหรือเปล่าว่ากันตามตรงก็ดีใจสุดๆที่ถูกจูบนะแต่ว่าใจจริงของมาซายุคิไม่อยากเข้าไปพัวพันด้วยทำหน้ากุ้มใจจังนะเป็นอะไรไปหรอถ้ายังมีอะไรคาใจอยู่ก็บอกข้าเถอะมาซายุคิที่โดนปล่อยเคว้งอยู่คนเดียวหวั่นไหวขึ้นมาเมื่อเวลกินกลับมาชวนคุยข้างๆเอ๊ะเปล่าผมไม่ได้คาใจอะไรจนเผลอตอบกระท่อนกระแท่นไปเห็นท่าทางเงอะงะแบบนั้นของมาซายุคิเวลกินก็มีเสียหน้าหมองลงจากนั้นก็ถามอย่างกล้าๆกลัวๆหรือว่าเจ้าจำข้าไม่ได้อย่างนั้นหรอมาซายุคิรู้สึกเหมือนถูกทดสอบไม่รู้ว่าควรจะตอบอย่างไรถึงจะถูกต้องถ้าตอบผิดไปแล้วก็ต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่ขณะคิดว่าเห็นใจกันบ้างเถอะมาซายุคิก็พยายามใช้ความคิดอย่างหนักถ้าถามว่าจำได้ไหมก็จำได้สาวสวยที่เห็นเป็นครั้งสุดท้ายในโลกเดิมคือเธอไม่ผิดแน่แต่ว่าถ้าถามว่ารู้จักชื่อไหมก็เจ้าคนเมื่อกี้เรียกว่าเวลกินนี่นาถ้าพูดถึงเวลกินก็ต้องพี่สาวของคุณเวโดล่าคนที่ลือกันว่าเก่งสุดๆคนนั้นสินะแล้วถ้าจำไม่ผิดก็เหมือนจะเป็นผู้พิทักษ์จักรวรรดิหรืออะไรสักอย่างค่อยคุ้มค่ากับที่มาซายุคิพยายามอย่างหนักพอนึกข้อมูลออกมาได้เรื่อยๆดูจากปฏิกิริยาของพวกทหารแล้วการคาดเดาของตนก็น่าจะถูกต้องมาซายุคิจึงตัดสินใจเสี่ยงคุณเวลกินใช่ไหมครับเวลกินที่ได้ยินคำตอบนั้นก็ทำหน้าดีใจออกมา จำได้ด้วยสินะลูโดล่าแม้แต่ตอนนี้โชคชะตาก็ยังไม่ทอดทิ้งมาซายุคิแค่เรียกชื่อเวลกินก็ดีใจมากแล้วแถมยังไม่ใช่แค่นั้นอ๋อรู้เหตุผลที่เจ้าทำหน้าอมทุกข์แล้วเพราะดีใจที่ได้เจอเจ้าก็เลยลืมไปตอนนี้เจ้าชื่อมาซายุคิละสินะเรื่องราวกลับพลิกผันไปในทิศทางที่ดีด้วยตัวเองกระทั่งเรื่องผิดตัวที่มาซายุคิกังวลอยู่ก็ยังได้รับการแก้ไขเอ๊ะคนคนนี้รู้ว่าเราคือมาซายุคิฮนโจอยู่แล้วหรอโล่งใจจนถึงที่สุดเป็นความโล่งใจจากก้นบึ้งที่เกิดมาเพิ่งจะเคยได้สัมผัสโล่งใจเกินไปจนปัสสาวะแทบเล็ดออกมามาซายุคิจึงต้องรีบตั้งสติงั้นแหละครับที่จริงแล้วผมชื่อมาซายุคิไม่ใช่ลูโดล่าก็เลยออกจากลำบากใจอยู่นิดหน่อยนะหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าให้อย่างเป็นมิตรมาซายุคิคอยสังเกตปฏิกิริยาของเวลกินโดยไม่ประมาทนอกจากนี้ไม่ใช่แค่เวลกินพวกทหารจักรวรรดิก็เป็นปัญหาจากบทสนทนาเมื่อกี้จะคิดยังไงก็เหมือนเชื่อกันว่าเราคือจักรพรรดิลูโดล่าทั้งอย่างนั้นถ้าบอกว่าเป็นคนละคนขึ้นมาคนพวกนี้ต้องสับสนกันใหญ่แน่เลยถ้าโดนโทษแอบอ้างเป็นตัวจักรพรรดิขึ้นมาก็ยุ่งอีกต้องพิสูจน์ว่าเราไม่เกี่ยวข้องก็ไม่รู้หรอกนะว่ามีโทษแบบนั้นจริงไหมแต่มาซายุคิก็อยากทำให้ชัดเจนดังนั้นมาซายุคิจึงตั้งใจจะสื่อความคิดของตนออกไปแต่ว่าเวลกินกลับไม่ยอมให้ทำไม่มีปัญหา ก็จักรวรรดิมีค่าแค่เป็นของครอบครองของลูโดล่าเองนี่นาเหมือนเป็นงานอดิเรกของลูโดล่าถ้าเจ้าบอกว่าไม่ต้องการแล้วจะเผาให้วอดไปเลยก็ยังได้นะช่างเป็นคำพูดของผู้อยู่เหนือสรรพสิ่งดุจพระเจ้าอย่างแท้จริงเหล่าทหารจักรวรรดิพากันหน้าซีดสายตาของทุกคนหันมาทางมาซาโยคิอย่านะหยุดเดี๋ยวนี้เลยอย่ามาโทษผมสิเข้าใจแล้วน่าช่วยอย่าทำสายตาแบบนั้นเลยมาซาโยคิแบกความรับผิดชอบที่ไม่จำเป็นเอาไว้แล้วเอ่ยปากเปล่าจักรวรรดิสำคัญนะคุณริมุรุก็เหมือนจะอยากญาติดีกันไว้ในอนาคตด้วยไว้สงครามจบลงเมื่อไหร่ก็จะเจริญสัมพันธไมตรีด้วยแบบเป็นมิตรต่อกันน่ะก่อนอื่นมาซาโยคิก็ตั้งหน้าตั้งตาอธิบายว่าห้ามเผาจักรวรรดิทิ้งเด็ดขาดเหล่าทหารจักรวรรดิพากันมองมาซาโยคิด้วยสายตาบูชาราวกับมองเทพเจ้าถ้าเป็นเวลกินแล้วก็เวลาบอกว่าจะทำก็ทำจริงแล้วก็น่าจะจบลงแบบลงมืออยู่ฝ่ายเดียวด้วยถ้ามาซาโยคิไม่ห้ามไว้จักรวรรดิต้องพินาศอย่างแน่นอนเพราะทุกคนต่างก็รู้ดีจึงได้ซาบซึ้งในตัวมาซาโยคิกันอย่างมากหรอ ถ้าเจ้าว่าแบบนั้นข้าก็จะร่วมมือด้วยเหมือนที่ผ่านมานะว่าแล้วเวลกินก็ยิ้มเหล่าทหารจักรวรรดิลูกบกโล่งใจในบรรดานั้นคาริกิริโอเป็นตัวแทนในการเอ่ยถามนี่เป็นเรื่องหนักหนาจนรู้สึกลำบากใจแต่ต้องขออนุญาตนะครับพอดีมีเรื่องหนึ่งอยากจะขอยืนยันสักหน่อยสีหน้าดูลำบากใจเห็นชัดว่าเจ้าตัวเองก็ไม่อยากพูดเท่าไหร่อะไรล่ะเวลกินถามเหมือนจะบอกว่ายังมีอีกหรือครับคือเรื่องจักรพรรดิองค์ปัจจุบันท่านลูโดล่านะครับเกิดอะไรขึ้นกับฝ่าบาทลูโดล่ากันครับเวลกินได้ยินแล้วก็เข้าใจได้อ๋อนั่นสินะพวกเจ้ามองคุณลักษณะที่แท้จริงของดวงวิญญาณไม่ออกนี่นะลูโดล่าในตอนนี้น่ะเป็นแค่เปลือกและคนที่มีดวงวิญญาณแท้จริงของลูโดล่าอยู่ก็คือมาซาโยคิผู้เป็นที่รักของข้าไงล่ะเอ๊ะผมใช่แล้วถึงจะไม่มีความทรงจำแต่เจ้าคือลูโดล่าไม่ผิดแน่ดังนั้นข้าถึงได้รักเจ้าและพยายามจะให้เจ้ารักตอบให้ได้ พี่สาวคนสวยพูดขนาดนี้แล้วจะมีผู้ชายที่ไหนไม่ดีใจกันไม่มีหรอกมาซาโยคิเองก็เช่นกันถึงตอนนี้จะยังหลงกันอยู่แต่ก็ไม่แน่ว่าจะเป็นแบบนี้ตลอดไปเพื่อให้โชคดีนี้ยังดำเนินต่อไปก็ตั้งปฏิญาณไว้ว่าจะพยายามกว่านี้แต่เดิมทีเรื่องที่ว่าจะต้องทำอะไรดีนั้นค่อยเอาไว้คิดทีหลังมาซาโยคิที่ตัดสินใจแบบนั้นแล้วก็เกิดปัญหาใหม่ขึ้นมาจนได้ถ้าอย่างนั้นถือว่าท่านมาซาโยคิคือจักรพรรดิตัวจริงพวกเราต้องหาทางทวงบัลลังก์คืนให้ได้สินะครับเอ๊ะนั่นสินะแต่มันอันตรายนะในแง่ของสายเลือดแล้วถือว่าเป็นคนอื่นเลยต่อให้บอกว่าเป็นลูกนอกสมรสของจักรพรรดิก็คงไม่ผ่านกบเกลื่อนไม่ไหวหรอกเดี๋ยวนะไม่เกี่ยวหรอกพวกทหารก็ให้ท่านคาริกิริโอคุมส่วนฉันจะจัดการฝ่ายขุนนางเองไม่ยอมให้คัดค้านได้แน่ถ้าพลาดขึ้นมาจักรวรรดิมีหวังล่มสลายไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะพวกคาริกิริโอจั่วประเด็นขึ้นมาเบอร์นี่ก็หยิบยกปัญหาขึ้นมาและคนที่เสนอทางแก้ให้คือมินิทเหล่าทหารที่อยู่ตรงนั้นเองก็พร้อมใจกันสนับสนุนแผนการบทสนทนาดำเนินต่อไปโดยไม่เปิดช่องให้มาซาโยคิได้เข้าไปร่วมวงพยายามเข้าแล้วกันนะมาซาโยคิ ผมไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธเลยหรอครับ มาซายุคิคิด คงอย่างนั้นสินะ มาซายุคิตัดใจ ชีวิตที่เต็มไปด้วยปาฏิหาริย์ของมาซายุคิเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น และก็ขอจบตอนที่ 335 เพียงเท่านี้ ติดตามตอนต่อไปใน EP หน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ